สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องจ่าไก่พากินพาแลพาทำออนไลน์ครับ คลิปนี้ครับผมขอนำเสนอการ แกะกล่องรีวิวนะครับ เกี่ยวกับอ ดอกลำโพงนะครับ เป็นดอกลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วโครงหล่อนะครับ ซึ่งผมได้มาราคาที่ ราคามือสองครับแต่ของมือหนึ่งนะครับ ราคามือสองแต่ของมือหนึ่งนะครับ เป็นลำโพงที่ราคาถูกนะครับ เหมาะ เหมาะมากเลยครับสำหรับยุคนี้นะครับ เป็นลำโพงที่ ราคาถูกนะครับ เฉพาะแล้วแต่ร้านนะครับ เรา ผมได้มาร้านนี้ก็ถือว่าราคาถูกนะครับ สองดอกนี้ ก็ ไม่ไม่ถึงไม่ถึง สามพัน ด้วยซ้ำนะครับ นะครับ เป็นดอกลำโพง สิบแปด นิ้วโครงหล่อนะครับ ของ เจ เอส เอ็ม นะครับ เจ เอส เอ็ม ยี่ห้อเขานะครับ เจ เอส เอ็ม นะครับ แต่ตอนนี้ก็ของเพิ่งมาส่งเราแกะไปดูดูไปด้วยกันนะครับ ซึ่ง กล่องที่ส่งมาครับ มันยับเยินมากเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ เสียหายบ้างนะครับ แต่ว่า พอเปิดดูก็ น่าไม่ไม่ไม่มีดอกไม่เสียหายนะครับ แต่ว่ากล่องนี้ยับเยินมาก อาจจะเป็นเพราะขนส่งเอ่อ มันมาหลายสถานที่นะครับ ก็เลยยับเยินมาก ผมก็กังวลว่าเออมันจะเสียหายไหมว่า ก็เลยแกะดูนะครับ ดอกอะไรก็ โอเคอยู่นะครับ ปกตินะครับ ยังไม่เสียหายครับ ผมนึกว่าถ้าถ้าเสียหายนี่ผมต้องส่งกลับแน่นอนนะครับ นี่นะครับดอกของ เจ เอส เอ็ม นะครับ เป็นดอก สิบแปด นิ้วโครงหล่อนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ไม่แพงนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งไม่ใช่มือสองครับ แต่ราคามือสองมากนะครับ หายากครับยุคนี้ที่ ดอกโครงหล่อจะ จะราคาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โครงหล่อนะครับ ผ้าออกสีสีอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันสีอะไร นะครับ แบบนี้ออกสีคล้ายๆสีชมพูนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่สีชมพูนะครับ คล้ายๆสีชมพูนะครับ แต่ว่า ดอกโครงหล่อนะครับ เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ สวยครับสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับชาวรากหญ้านะครับ นะครับ เหมาะสำหรับชาวรากหญ้ แต่เสียงจะเป็นยังไงนั้นผมยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวผม ต้องหาโอกาสกลับบ้านแล้วจะไปลองให้จะทำคลิปมาให้ให้ชมกันนะครับ ว่า น้ำเสียงเบสเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นดอกโครงโลนะครับ ราคาประหยัดนะครับราคาไม่แพงนะครับ ดีกว่าไปซื้อโครงปั๊มนะครับก็ราคาเท่าๆกับ ราคาเท่าๆกับโครงปั๊มเลยนะครับ มันก็ไม่บางทีโครงปั๊มยังแพงกว่า ยังแพงกว่าดอกนี้นะครับผมขอบอกไว้เลยนะครับบางทีก็โครงปั๊มบางรุ่นนะครับก็ยังแพงกว่าโครงหล่อรุ่นนี้เลยนะครับ นี่ผมซื้อมาราคาก็ ประมาณนะครับสองดอกนะครับแต่ตอนนั้นเป็น ช่วงเวลาที่เขามีการลดราคานะครับแต่ผมซื้อมา ดอก สองดอกสองพันกว่าบาทนะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาทกับสองดอกนะครับ แต่ถ้าราคาปกติเขาก็อยู่ที่ประมาณ ดอกละ เกือบเกือบพันหกครับเกือบเกือบพันหกนะครับสองดอกก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ ข้างล่างวิดีโอนะครับแล้วก็เข้าไปดูเองนะครับ นะครับบางทีอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับมาแล้วแต่นะครับแล้วแต่ร้านค้านะครับ แล้วแต่ร้านค้านะครับก็จ้องจ้องดูเอาเองนะครับว่ามันจะขึ้นลงตอนไหนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ขึ้นขึ้นลงลงยังไงบ้างนะครับแต่ว่า ผมได้มาราคาถูกมากครับ แถมผมก็ไม่ได้ซื้อสดนะครับผมผ่อนนะครับ ส่วนผ่อนกับ Shopee Pay นะครับเอาเขาให้ผ่อนได้นะครับผมทำ Shopee Pay แบบผ่อนได้นะครับ เดือนละสี่ร้อยกว่าบาทเองนะครับเป็นเวลาหกเดือนนะครับ ผ่อนนะครับผม ราชาเงินผ่อนนะครับตอนนี้นะครับ คือไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะครับถ้าใครสนใจเป็นสปอนเซอร์หรือใครสนใจที่จะ ให้ผมมารีวิวก็ส่งของมาได้นะครับ ติดต่อผมได้ทาง YouTube ใต้ลิงก์หรือว่าติดต่อทาง Facebook ของผมนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าจะให้ผมรีวิวหรือว่าจะส่งของมานะครับก็ส่งของมาได้นะครับ ผมช่องทางติดต่อก็ทางเฟซแล้วก็ทาง YouTube นะครับก็ เชิญนะครับผมเป็น คนไม่ที่รีวิวเฉยๆนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับร้านค้านะครับเพราะผมก็ซื้อของเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรีวิวมาทั้งหมดผมซื้อเองทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้มีการ ได้สปอนเซอร์อะไรต่างๆเลยนะครับผมซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไม่มีรายได้อะไรเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเผื่อจะได้สร้างรายได้กับเขาบ้างนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ